กราบสวัสดี ชาว พลังงานทดแทน คนจนนะครับ นี่วันนี้ผมไปได้แบตมาลูกหนึ่งซึ่ง เนี่ยได้กล่องมาด้วยซึ่งเจ้าของเก่าเขาบอกว่า อืมเขาเก็บไว้นานเขาเคยใช้คีบคีบไฟขายของอะแล้วเขาเก็บไว้นานนะแล้วผมได้มาคุณรู้ไหมผมได้มาเท่าไหร่ สี่ร้อยครับสี่ร้อยบาทผมเป็นคนอย่างเงี้ยครับผมชอบสรรหาไอ้พลังงานทดแทนอะไรพวกเนี้ย มาด้วยต้นทุนที่ถูกมาก แล้วถามว่าสี่ร้อยมันจะคุ้มเหรอคุณ อ่าผมจะเปิดนี่ให้ดู อ่าคุณดูแผ่นธาตุดีๆนะครับ ซึ่ง ใช้ได้เลยแผ่นธาตุ อันนี้ผมผมกระตุ้นขึ้นมา กระตุ้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วแต่ผมยังไม่หมุนปิดนะคือผมจะฟื้นฟูมันอยู่ รุ่นเนี้ยครับเนี่ยผมได้มาสี่ร้อย โอ้ยลูกเปล่ายังคุ้มเลยครับ ใช่ไหม ได้เปล่าๆมายังคุ้มเลยขายลูกหนึ่ง อ่ะ ซื้อมาสี่ร้อยคุณขายทิ้งมาเลยอ่ะเจ็ดแปดร้อยอ่ะสบาย แต่สภาพมันน่าขึ้นเพราะว่าผมกระตุ้นขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรามา วัด ซี ซี เอ มันก่อนมานี่คือไฟไม่มีเลยนะครับไฟไม่มีเลย แล้วผมก็กระตุ้นมันขึ้นมาโดยใช้ไอ้เจ้าคีย์แบตตัวเนี้ย ถามว่าล่อมันยังไงเวลาไฟไม่มีเลย อ่ามันจะมีที่คีบใช่ไหมครับอ่าผมจะจะบอกเทคนิคให้แบบเอาแบบพื้นๆบ้านๆนะ อ่าถ้ากรณีอ่าเป็นแบตน้ำ เรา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 ดูอ่าแผ่นธาตุมันนะ คือเรารู้ว่า ยังไงเปอร์เซ็นต์ขึ้นมันจะมีเนื่องจากหนึ่งเราดูแผ่นธาตุก่อนเปิดฝาดูแผ่นธาตุก่อนเลย ให้เสียบปลั๊กไฟไฟบ้านนะครับเสียบปลั๊กไฟบ้านเสร็จ อย่าเพิ่งไปคีบแบตนะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านให้มันทำงานก่อน พอให้มันทำงานเสร็จเราจับคีบเลยครับ พอจับคีบเสร็จปุ๊บเรา ก็ รีบกดอ่าโหมด repair แล้วก็ปล่อยปล่อยไว้พักหนึ่งแล้วก็มาวัดโวลต์ดูพอมันขึ้นประมาณ เจ็ดแปด โวลต์ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมสักสองรอบแล้วมันจะขึ้นมาเป็น สิบสองจุดหก แต่ว่าไอ้พวกนี้มันจะฟ้องการชาร์จว่าแอมป์มันเข้าน้อยแล้วก็มันจะเต็มไว ซึ่งเราก็กด repair ครั้งที่สามที่สี่ไปแล้วเราก็กด repair ได้เลยคือคีบไว้แล้วปิดเปิดสวิตช์ไฟเข้ากด repair ไปจนกว่ามันจะขึ้นปกติแล้วหลังจากนั้น ผมจะใช้ไอ้นี่ ซึ่งเป็น charger ตัวเก่าคุณก็รู้กันนะครับก็คือผมจะมาชาร์จแล้วถามว่าแหล่งจ่ายไฟใช้อะไรผมใช้ไฟบ้านครับตอนนี้รบกวนไฟบ้าน อันนี้เป็นหลอดโหลดรอง อันนี้ครับเนี่ยเป็นหม้อแปลงโน้ตบุ๊กอะผมแปลงเข้าแล้วก็นี่อะไรครับคุณเห็นไหม อันเนี้ย เนี่ยสายไฟคนจนเห็นไหมผมทำเข้าเห็นไหมปลั๊ก เอ็กซ์ ที หกสิบแปลงเนี่ยครับใช้โน้ตบุ๊กเดี๋ยวผมจะมา อ่า คีบไปนี่ก่อนแล้วกัน นี่ที่ผมว่าทำกับพื้นเลยนะ ผมชอบอย่างเงี้ยสไตล์อย่างเงี้ยครับของผม คืออ่าแบตอย่างนี้คุณจะไปตั้งโต๊ะทำมันก็ยังไงอยู่ครับ แต่ทางให้ดีแล้วก็หาอะไรวางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย แต่อย่างว่า step ผมอย่างเงี้ยครับบ้านๆพื้นๆครับ ถามว่าเปอร์เซ็นต์มันขึ้นไหม ก็เนี่ยได้โวลต์มาแล้ว สิบสองจุดสาม เดี๋ยวผมจะมาวัด ค่า ซี ซี เอ มันก่อน ซึ่งมาทีแรกผมบอกเลยว่า ตอนมันฟื้นทีแรกก่อนผมชาร์จอะคุณรู้ไหมโอห์มมันตั้งแปดเก้าสิบโอห์ม เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ก็เนี่ยเครื่องเครื่องที่ผมใช้เนี่ยแหละ มาดูครับ ตัวนี้ standard ผมไปตรวจสอบข้อมูลมาแล้วอ่าห้าร้อยเจ็ดสิบ ซี ซี เอ ซึ่งมามันไม่มีไฟมาเลย แต่ว่าเนี่ยผมชาร์จไป สองชั่วโมงแล้ว กระตุ้นขึ้นมาแล้วก็ชาร์จไปอีกสองชั่วโมง อ่า ห้าร้อย ซี ซี เอ ครับ ไม่ต้องห้าร้อยเจ็ดสิบไปเอาแค่ห้าร้อยเนี่ยเพราะว่า ซี ซี เอ มันขึ้นไม่ถึงร้อยแล้วมั้ง โอ้ร้อยยี่สิบสี่ ซี ซี เอ ครับมาแล้วครับมาแล้ว อ่ามาแล้วนะครับ ดู เหลือสิบสองจุดหนึ่งครับ อ่าแบตยังยี่สิบโอห์มอยู่เพราะอะไรโอ้โหเขาปล่อยทิ้งไว้นานครับเขาปล่อยทิ้งไว้นาน แต่ถามว่าต้นทุนขนาดนี้ผมว่า คุ้มนะคุ้ม เนี่ยพร้อมกล่องเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ฮะเห็นไหมครับมันยังไม่เก็บกระแสดีเพราะอะไรอ่ะซัลเฟตมันเกาะแผ่นธาตุไงครับเราต้อง ถ้ามีเครื่องกระตุ้นดีๆผมว่าผมทำขึ้นหมดแหละอันนี้ว่าผมใช้การกระตุ้นการชาร์จโดยหลักการของบ้านๆคนจนนะนะมั่วๆไป นะครับ เอส โอ เอช แค่ หกเปอร์เซ็นต์ นี่ขึ้นมาขนาดนี้ผมว่าผมก็ดีใจแล้ว รู้ไหมเพราะอะไร เนี่ยขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซี ซี เอ แล้ว เพราะอะไรรู้ไหมผมได้มาราคาถูกและอย่างหนึ่งอ่ามันเหมือนคู มาเดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จ ซึ่งผมลองชาร์จไว้สองชั่วโมงแล้วผมอัดอัดอัดไปเลย อัดไฟอ่าเข้าประมาณหกแอมป์เจ็ดแอมป์โดยผ่านนี่เนี่ยอ่า เป็น power supply ของคอมนะครับอ่าแรงดันมันประมาณสิบเก้า สิบเก้าโวลต์ครับ สิบเก้าโวลต์ ประมาณหกแอมป์ สิบเก้าโวลต์หกแอมป์แต่มันผันนะมันผันกระแสคือ ผมใช้เนี่ยผมต่อผ่าน charger ต่อผ่าน charger ครับ charger ตัวนี้ แล้วถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเห็นว่าแอมป์มันขึ้นคือมันขึ้นเนี่ยตัวมันไม่ได้ boost กระแสนะครับ ตัว switching เนี่ยครับมันจะ boost เดี๋ยวมาดูกันใช่ไหม นั่นแมวผมมาเห็นไหมเห็นไหมครับ นางเอกประจำนู่น เรียบร้อยครับโน้ตบุ๊กผมวันนี้โดนเขายึดก็ผมไม่ได้ทำงานก็ไม่เป็นไรประหยัดไฟไปอีกหน่อย อ่าอันนี้ cam meter ครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับ ดี ซี โวลต์ เออใช้คุ้มครับของแต่ละอย่างผมได้มาถูกๆแล้วก็นะฐานที่บอกฐานที่ทำคลิปอ่าโทรทัศน์โซลาร์เซลล์คนจนก็ยังอยู่เนี่ยครับกองทิ้งกองขว้างอยู่เนี่ย คือเวลามีโครงงานอะไรผมจะได้มาลอง อ่านี่ครับ charger เห็นไหมครับ charger เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ไฟบ้านอันนี้สวิตช์อันนี้อันนี้ทำเป็นสวิตช์ไฟบ้านนะครับต่อมาผ่าน charger ชาร์จแล้วครับ มีเสียงด้วยเห็นไหม ตัวนี้ผมได้มามันมีปัญหา เห็นไหมครับโวลต์ขึ้นแล้ว ผมตั้งกระตุ้นไว้ที่ สิบสี่จุดสาม ครับ สิบสี่จุดสาม อ่าตัวเนี้ยหกแอมป์คุณดูแอมป์มันออกนะครับ แปดแอมป์ครับแปดแอมป์ แปดแอมป์ถามว่าเฮ้ยมัน boost กระแสแล้วพี่ไม่ใช่นะครับมันตัวนี้ไม่ได้ boost กระแสครับตัวที่ boost ขึ้นมาให้คือตัวนี้ครับ ตัว switching ครับถ้าคุณไปศึกษาข้อมูลใน YouTube คุณก็จะรู้ครับอ่า switching เพาอ่าเพาไอ switching ของไอตัวหม้อแปลงโน้ตบุ๊กอ่ะหม้อแปลงโน้ตบุ๊กครับแต่ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ กระแสหกแอมป์มันใช้กับ Core ไอ เจ็ด ซึ่งอยู่บนบ้านอันนั้นก็เขาก็บริจาคมา แต่ผมไม่อยากใช้มันเพราะว่าอืมมันแรงไปแล้วก็อย่างหนึ่งคือยิ่งอ่าคอมพิวเตอร์ครับ ยิ่งแรงหรือของอะไรทุกอย่างอ่ะแล้วยิ่งทำให้มันแรงมันก็ยิ่งกินพลังงานมากขึ้นก็คือผมก็ใช้ ไอ ห้า ตัวนี้ซึ่ง มาเหมียวผมจองไว้เรียบร้อย อ่ะครับดูฮะก็กระแสชาร์จอยู่ประมาณเนี้ยเจ็ดแอมป์แปดแอมป์ อ่าแล้วเราแล้วเราจะรู้ได้ไงจะลุ้นได้ไง ว่า เออมันจะขึ้นอีกคือ คุณดูช่องอะช่องอะครับมันจะเดือดเห็นไหมมันจะเดือดทุกช่องเลย ซึ่งเปอร์เซ็นต์ขึ้นน่ะผมบอกเลย นอกจากแผ่นธาตุอ่า คือดูง่ายๆนะ แบตน้ำอ่ะ แผ่นธาตุดีกับเวลาเราเราเราชาร์จเนี่ยเห็นไหมมันเดือด เดือดเห็นไหมเดือดเดือดครับเนี่ยชาร์จแป๊บเดียวเดือดแล้ว เนี่ย หลักการฟื้นฟูบ้านๆเลยครับง่ายๆไม่ต้องใช้ของแพงของที่มีอยู่ทั้งทั้งหมดเลยครับของที่ผมใช้อยู่ผมไม่ต้องไปซื้ออะไรใหม่เลย มัน เดือดทั้งหกช่องและอุณหภูมิ เนี่ยเปอร์เซ็นต์ขึ้นเยอะเพราะอะไร มันไม่ร้อนเลยครับและอย่างหนึ่งสภาพมันไม่บวมเลย คือมันเป็นปกติของมันแหละมันต้องมีแบบปูดนิดๆหน่อยๆเงี้ยแต่คือมันมันปกติคือมันไม่ได้บวมแบบ มันไม่เรียบอ่ะมันไม่เรียบหรอกคือเขาใช้มาระยะหนึ่ง มันเดือดหกช่องแล้วก็แผ่นธาตุ <coughs> อ่าแผ่นธาตุเราส่องดูแผ่นธาตุโอเค แต่มาทำไมถามว่าได้กระแสน้อยก็เพราะว่าซัลเฟตมันเกาะเยอะ ซึ่งเครื่องฟื้นฟูอะผมผมก็รู้หลักการแต่คือผมยังไม่มีงบทำผมก็เลยมาเนี่ย มาฟื้นฟูง่ายๆโดยใช้เนี่ยคีบกระตุ้นแล้วกด repair มัน ซึ่งไอ้พวกเนี้ยผมมีอยู่แล้วหมดเลย ของทุกอย่างที่ผมไม่ได้ไม่ได้ใช้เนี่ยมีหมดเลย แล้วคุณดูโวลต์กระชากเวลาผมเปิดโหลดไฟนะครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ให้ต่อไฟโหลดอ่ะโหลดหลอดเนี่ยหลอดที่ผมทำคลิปอ่ะ เช็คโหลด เช็คโหลดไอ้แบตเตอรี่นะ คุณลองไปทำดูครับ อันนี้มันได้ผลเนี่ยคือเนี่ยอันนี้บ้านๆ เน้นความรู้พื้นฐานมากับหลักการนิดนึงครับ แล้วก็เอาของที่มันหาง่ายมาทำเดี๋ยวผมจะเปิดโหลด ผมเปิดโหลดอ่าคุณจะเห็นไฟสว่างแล้วคุณดู ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เจ็ดแอมป์ห้าใช่ไหมผมเปิดปุ๊บ เดี๋ยวผมเปิดโหลดไฟก่อน อันนี้แล้วหกแอมป์พอปิด แปดแอมป์เห็นไหมลง เนี่ยครับ เนี่ยผมก็ตุ้นมันอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยครับว่างๆพีเก้าแอมป์เห็นไหมเห็นไหมเก้าแอมป์ ดู แปดแอมป์ ซึ่งผมบอกเลยว่าหลังจากจบคลิปนี้ผมก็ทิ้งไว้คืนหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องกลัวมันตูมตามครับ เพราะว่า แบตหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นี่กระแสเข้าแค่เนี้ยเจ็ดแอมป์แปดแอมป์นี่ ผมว่ามันก็ได้อะไรอย่างหนึ่งมันไม่มีความร้อนเลย แล้วก็เดือดปกติ ซึ่ง ถ้าพูดกันง่ายคือต้องเคี่ยวเคี่ยวน้ำกรดอะครับ น้ำกรดมันคงจะจืดอะจืดมาก ถ้ามีเครื่องมือที่มันมาตรฐานวันนี้ผมบอกเลยว่า มันจะขึ้นวันนี้ ซึ่ง อ่าหนึ่งมันก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจอย่างที่คุณเห็นเครื่องวัด ซี ซี เอ จีนกองแกงของผมแล้วนะ คือมันมาเนี่ย ตอนแรกอ่ะมันมา มันประมาณ สิบเอ็ด โวลต์ฝ่า ตอนผมชาร์จครั้งแรก ชาร์จไปครึ่งชั่วโมงอะนะ โอห์มมันแปดสิบกว่าโอห์มอะคุณคิดเอาแล้วกัน แล้วนี่มันเหลือแค่นี้ แล้วเนี่ย แล้วคุณดู ถ้าถ้าเราทำให้มันเต็มได้ ซึ่ง มันสมมันจะสมบูรณ์ไหม ผมว่าได้ขึ้นมาสัก สองสามร้อย ซี ซี เอ ผมว่าก็เอาไปใช้กับโซลาร์เซลล์ได้แล้วล่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือมันต้นทุนที่ผมได้มามันถูกมากครับ ถูกมาก สี่ร้อย บาท อันนี้เรื่องจริงครับ มีหลักฐานในในแชทใน Facebook ผม เออไม่ใช่ใน Facebook ในในในช่องแชท Facebook ผม ผมไม่ขอชี้เป้าดีกว่า แต่ว่าพลังงานทดแทนพวกนี้ผมสามารถไปหา แหล่ง หรือว่าเจอพอดีเงี้ยผมจะไปเอาเลย คือเรา เป็นคนจนใช่ไหม เราก็ต้องหาต้นทุนที่มันถูก คือเขาจะไปแบตลิเธียมอะไรก็เรื่องของเขาครับ แบตลิเธียมผมก็เล่นอยู่แต่ผมเล่นระบบเล็กๆ ผมไม่เล่นใหญ่ เพราะอะไร ผมไม่มีทุนทรัพย์ อืม นี่เห็นไหม นี่แล้วคุณดูอันนี้นี่นี่สายตู้เชื่อมนี่เนี่ยนะครับคุณเห็นขดขดนี่ไหม อ่าสามเมตรห้าสิบสามเมตรห้าสิบครับสองเส้นคุณรู้ไหมผมได้มาเท่าไหร่แปดสิบบาท อันนี้สั่งออนไลน์มาครับนี่ฮะสายไฟที่ผมบอกเนี่ยผมสั่งมาเนี่ยเส้นละอ่ารวมส่งแล้วสองร้อย วี ที ที สองคูณสองจุดห้าครับเอามาทำเนี่ยเอาไว้ทำสาย ลงมาแผงอะ แล้วก็นู่นเนี่ยสายตู้เชื่อมเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยผมได้มาแปดสิบบาทซื้อครีม ครีมตัวละสิบห้าบาทลาซาด้า แล้วก็นี่ครับ ที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณดูดิ เห็นไหม อ่า สาม เอส สิบห้า พี ผมใส่ บี เอส สองตัว ขนานเพราะอะไร เนี่ยออกได้สองช่องหรือชาร์จช่องไหนก็ได้ อันนี้เป็น บี เอส อ่า สาม เอส นะ สาม เอส สาม เอส สาม สาม เอส สี่สิบแอมป์หรือสามสิบแอมป์วะ อู้เงาบัง น่าจะเป็น สาม เอส สี่สิบแอมป์ สาม เอส สี่สิบแอมป์มั้งสี่สิบหรือสามสิบไม่แน่ใจอันนั้นจะเป็น สาม เอส ร้อยแอมป์ครับ มันมีเห็นไหมตัวเผา เนี่ยมันแดงอยู่เนี่ยคือมันมันไม่ได้ช็อตเลยนะครับ มันเผาอ่า string ที่เกินในเนี้ยที่เป็น S เนี่ย สาม เอส มันเนี่ยมันจะมีอยู่ S หนึ่งอ่ะไฟถ้าไฟมันเกินจากไอ้พวกเนี้ยมันจะเผาทิ้งอยู่ก็คือ มันทำงานที่ไม่กี่สิบมิลลิแอมป์ครับแต่คือมันก็ได้ ได้ผลดี และอย่างหนึ่งเราทำ peak มันได้เห็นไหมเพราะตัวนี้ออกมา บี เอส ร้อยแอมป์ตัวนี้ บี เอส อ่า เห็นไหมผมเล่นผมเล่นมาผมทำเนี่ยและอย่างหนึ่งคือนี่บัตรกีหมดเลยครับ แล้วอันนี้ก็เป็นก้อนเล็กทำเล่นไปอันนี้ฐานหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ บี เอส ยี่สิบแอมป์ อันนี้ อ่า สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ สี่พัน มิลลิแอมป์วัตต์ฮาวไม่ต้องดูครับไม่ไม่บอกแล้วกันครับเพราะว่าบอกไปแล้วเดี๋ยวมันจะบอกวิชาการมากมันก็จะปวดหัวครับปวดกระบาล อ่าอันเนี้ยผมไปลองอ่ะรถไฟฟ้าขยะมาแล้ว สองก้อนเนี้ยครับ สองก้อนเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะนำเสนอคลิป ให้ดูแล้วกัน ซึ่งผมเอาไปตัดหญ้าด้วย ตัดหญ้าด้วยครับ ใช้สองก้อนเนี้ยทีละก้อนนะครับตัด วนกลับมา ใช้แค่สามครั้งก็สองก้อนเนี้ยใช้สามครั้งคุณเชื่อไหม ลาพนาศูนย์ เดี๋ยวคุณจะเห็นในคลิปอลองรถจักรยานไฟฟ้าแล้วกันแต่ตอนนี้ผมมา ทำตัวนี้ก่อน เนี่ยครับกระแส ที่มันจ่ายลง คือมันไม่เกี่ยวกับ charger นะครับ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวว่า charger เจ้านี้เขา boost กระแส คือมันเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะ มันไม่ boost แล้วครับ ที่มัน boost ขึ้นมาอย่างที่ผมบอกกล่าวไว้แล้ว คือมันตัวเนี้ย มันดันกระแสให้ครับ คุณไปศึกษาใน YouTube ดีๆครับ คุณอาจจะมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกกับท่านหรือสองท่านเนี่ยบอกไว้ครับ ซึ่งเมื่อผมมาลองแล้วคือมันมันเป็นเรื่องจริง คือหลักการของ switching เนี่ย คือโวลต์มันไม่ตายแอโวลต์น่ะมันเท่าเดิมครับ แต่แอมมันไม่ตายตัวครับ อันนี้เรื่องจริงครับ แอมเนี่ยไม่ตายตัว แอมมันสามารถ boost ขึ้นได้จริงๆ โดยที่เราใช้อ่าสูตรมันนะ เรามี charger พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวหนึ่งเราอยากชาร์จถ่านที่กระแส ห้า แอมป์อย่างเงี้ย หรือว่าชาร์จแบตอะชาร์จแบตเตอรี่กระแส ห้า แอมป์นะครับ ให้เราตั้ง charger ให้ดีใช่ไหม เราใช้โน้ตบุ๊กตัวเล็กแบบเนี้ย เนี่ยครับ ตัวแบบเนี้ย ตัวแบบเนี้ย ตัว สามจุดห้า แอมป์เนี่ย ของที่เราเห็นกันทั่วไปอะ ตัวร้อยกว่าบาทนะ ซื้อมามือสองอะนะ คุณตัดสายหรือแปลงสายเข้ายังไงก็ได้ ซึ่งผมแปลงแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยของตัวมัน ไฟบ้านใช้อยู่ คือตอนเนี้ยช่วงนี้รบกวนไฟบ้านแน่นอน เพราะว่า ผม ไอ้นี่ฐาน เนี่ยเราทำขึ้นมาครับ ถ้าคุณใส่ตัวอ่า สามจุดห้า แอมป์ผ่าน charger ตัวไหนก็ได้ ที่ตั้งแต่ charger พี ดับเบิลยู เอ็ม สิบ แอมป์ขึ้นไปอ่ะ คุณจะได้ ถ้าคุณใช้ clamp คีบอ่ะ คุณจะได้แอมป์ขึ้นมาเกือบ ห้า แอมป์ บางตัวได้ ห้า แอมป์เลยนะครับ สี่ แอมป์แปดเงี้ย จาก สาม แอมป์ห้า มันผันขึ้นมาให้ครับ มันไม่ใช่ตัวนี้ผันนะครับ ตัวนี้มันผัน ต้นทางเนี่ยมันผันให้ charger ไปชาร์จ ซึ่งอันนี้เรื่องจริงครับ เนี่ย ถ้าผมไม่อธิบายคุณก็จะคิดว่า เฮ้ย ไอเนี่ย ไอเจ้าเนี่ย เฮ้ย มัน boost กระแสได้ อ่า ซึ่งหลักการของ switching ครับ ผ่านไฟบ้านเนี่ย อ่า แรงดันกับกระแสมันจะมากกว่า อ่า โซลาร์เซลล์ มากกว่าแผงที่เราใช้กันครับ มัน มันต้องไปศึกษานะ ผมอธิบายก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้พวกท่านท่านได้ทราบ แต่ในส่วนหนึ่งก็คือ เนี่ย ผมตั้งไว้ สิบสี่จุดสาม เดี๋ยวดูว่าใช่ไหม เนี่ยครับ ของเหลือใช้ครับ ไม่ได้ใช้แล้วตัวเนี้ย เพราะว่า ไอ้นู่นดีฝ่าครับ P Star ครับ ที่ผมทำนะ ผมใช้มาน่ะ อันนั้นเจ๋งครับ เจ๋งจริงครับ เจ๋งจริง ถ้าคนเขารักเจ้านี้เขาก็จะมีดราม่ากับผมว่า เอ้ย ก็อันนี้ราคาสองสามร้อยนะ อันนั้นตั้งหกร้อยฝ่า เทียบกับ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ Power Keeper กับไอ้เจ้าเหลืองอ่ะ ผมบอกเลย Power Keeper เจอ Amorphous แปดสิบห้า วัตต์นิ่งกิฟอ่ะ ผมบอกเลย ไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไรเลยครับ คือเทียบเทียบกันเห็น ราคาใกล้เคียงกันด้วย หกเจ็ดร้อย เอาเจ็ดร้อยกว่าด้วยตัวนั้นเจ็ดร้อยกว่า ถูกกว่าด้วย Power Keeper หนึ่งสองสองศูนย์เนี่ย เจ็ดร้อยกว่าบาท เออไม่ไม่พูดไอ้นี่ดีกว่า ตัวนี้มันมีตำหนิด้วยนะครับ มันมันร้อนไวแล้วก็แอมหลอนเห็นไหม แอมหลอนครับ แอมหลอน ซึ่งผมไม่ได้ใช้มันแล้ว คือผมไม่ได้ เป็นปรปักษ์อะไรกับเจ้านี้หรอกเพียงแต่ว่า เมื่อผมได้อ่าทางเลือกที่มันดีกว่า ผมก็เปลี่ยน ถ้ามีผมผมมีทุนทรัพย์ แล้วอย่างหนึ่งไม่ต้องบอกครับ ผมเล่น ราคาหลักร้อยนะงั้นครับ ของพวกนี้ราคาหลักร้อยแม้แต่แบตเตอรี่อ่ะเนี่ยสี่ร้อยบาท ร้อยยี่สิบแอมป์สี่ร้อยบาท ใช้ได้ด้วย อ่าเนี่ยครับ เนี่ยฮะผมตั้งไว้ สิบสี่จุดสาม สิบสี่จุดสาม เข้าตรงนู้นจะประมาณ สิบสามจุดแปด สิบสามจุดเก้า มันจะมีสูตรบวกลบแรงดันนะครับ คือมันมันมันดันเข้ามาขนาดเนี้ย แต่คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมตื่นมาดู อ่า ถ้าแบตไม่ระเบิดก่อนนะ อ่ะ พูดเล่น พูดเล่น ไม่ระเบิดหรอก แรงดันมันจะลดลง แอมเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆ เนี่ยผมตั้งไว้ สิบสี่จุดสาม ครับ ใน charger เนี่ย สิบสี่จุดสาม เผื่อไว้ครับ บวกลบสาม บวกลบสามครับ กรณีแรงดันเยอะ มาเยอะๆ คือคุณอย่าตั้งตรงนะครับ อันนี้ผมบอกสูตรให้อีกสูตรหนึ่ง สำหรับ charger พี ดับเบิลยู เอ็ม อะครับ คุณตั้งบวกลบสามเลยครับ บวกลบสาม เพราะอะไร มัน มัน อ่า เวลาแรงดันมาเยอะๆ มันจะหลอนครับ มัน มันจะขึ้นเกินความเป็นจริง ซึ่งรู้ได้ไงก็ ก็อย่างที่บอกเรามีดิจิตอลโวลต์มิเตอร์แล้ว มันเทียบได้ ซึ่ง ผมบอกเลยว่ามันไม่เหมือนในตัวนั้นนะหกร้อยกว่าบาทนะ อันนั้นไม่ต้องมาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบครั้ง ครั้งแรกครับ หลัง อ่า หลังจากที่เราต่อใช้งานก็ ที่ผมอธิบายแล้วคือโหมด C calibrate โวลต์ นู่น ย้ายไปนู่นแล้วเห็นไหม เขาอยู่ของเขาเนี่ยครับ calibrate โวลต์นะ มันมี calibrate โวลต์ ปรับโวลต์ให้ตรงกับแบตเตอรี่ คือเราเอามิเตอร์จิ้มที่แบต แล้วไป calibrate ที่ charger เพื่อความแม่นยำในการชาร์จ คือมันเจ๋งจริงครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ของเขานี่เนี่ยหกร้อยกว่าบาท ไม่ได้ยกยอเขานะครับ คือ ผมว่ามัน work อะ คืออะไรอะ พี ดับเบิลยู เอ็ม มี calibrate โวลต์ ซึ่งมันไม่ได้หาเอาหาง่ายๆนะครับ ราคาหลักร้อยอะ พี ดับเบิลยู เอ็ม ราคาหลักร้อยที่ ชาร์จดีแล้วก็ อ่า calibrate โวลต์ได้ อันนี้เรื่องจริงครับผมใช้อยู่ แล้วก็พวกนี้จะเป็นปลดเนี่ยปลดประจำการเนี่ยปลดประจำการ เห็นไหม อันนี้มากครับ อ่า ชุดแผง amorphous ผมอะ นี่ก็ต่อ amorphous ตรงๆได้เลยนะครับเนี่ย พี ดับเบิลยู เอ็ม กองแก๊งด้วย เนี่ย ตัวสองสามร้อยอะมั้งผมผมสั่งมานานแล้วสามร้อยสามร้อยนิดหน่อย เนี่ย amorphous แปดสิบห้าวัตต์เข้าไปตรงๆครับ เขานิ่งกิ๊บแต่ยังว่าได้แค่แอมแอมแอมห้าแอมสี่ คือตามสเปคแผงคือแต่มันก็ยังมาทำอะไรได้เยอะ อย่างน้อยมันก็ทนแรงดันได้ และอย่างหนึ่งนำมาแปลงใช้วงจร เอ็ม พี พี ที อ่าคนจนตัวละร้อยสี่บาทที่ผมทำ กับโครงงาน รถไฟฟ้าขยะนะ เอามาใช้กับมันนะครับ มันจะได้แอมเพิ่มขึ้น ได้ได้ประมาณสามแอมป์สามแอมป์สอง เนี่ย โดยผ่าน charger ตัวเนี้ย เนี่ยครับ จะดูดีกว่า โอเคก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมก็ปล่อย ปล่อยเขา ปล่อยเขาทำไป ตอนนี้แอมเข้าก็เจ็ดแอมหก มันมาหกแอมแล้วทำไมได้เจ็ดแอมตัวเนี้ยมันส่งเลยตัวนี้เป็น เป็นทำหน้าที่ชาร์จอย่างเดียว มันไม่ boost กระแส ยังไงก็ไม่ boost ครับ คือต่อยเงี้ยมันจะ boost กระแสให้ เพราะไอ้นี่มันส่งมาให้ แต่ถ้าคุณไปใช้โซลาร์เซลล์ แอแผงอะถ้าเป็นระบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม แผงเท่าไหร่วัตต์ก็มาเท่านั้น อาจจะน้อยกว่าด้วย อันนี้เรื่องจริงนะครับ ซึ่ง มันก็ใช้ได้ อย่างน้อยผมก็มาทำเป็นตัวชาร์จถ่านเล่น โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ นี่แหละครับ แบตเตอรี่ราคา สี่ร้อย บาท สวัสดีครับ